ก็สวัสดีวันจันทร์ที่ 31 สิงหาคม 2563 นะฮะ มาดูบรรยากาศที่หน้าบ้านนะฮะ ถ่ายไว้เผื่อต่อไปมีอะไรเปลี่ยนแปลง เก็บภาพเก่าๆไว้ดูนะฮะ บรรยากาศในท้ายซอย 46 นะฮะ สุดหมู่บ้าน วันนี้กำลังซ่อมรถวีโก้อยู่นะฮะ เปลี่ยนลูกรอก มันเครื่อง ล้างเปลี่ยนโปรเกนฝาเครื่องนะฮะ หลายอย่างนะฮะ ครับก็มาดูต้นมะม่วงที่อยู่หน้าบ้านนะฮะกำลังถอดยอดสวยเลยนะฮะใบอ่อนๆฮะก็มีแมลงมาเลื่อย ใบเขานะฮะ บ้างนิดหน่อยไม่เยอะฮะใบอ่อนสวยเลยนะฮะสภาพเขาอย่างที่เห็น